สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านโจโจ้ค่ะ เอาใจคุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีนะคะ วันนี้มาเต็มเลยกางเกงขายาว หลายแบบมากเป็นกางเกงผ้านะคะ คุณลูกค้า มีหลายทรงนะคะหาไม่เจอ น้ำตาจะไหล เฮ้ยพี่จะเข้าไปเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปก่อน ไปก่อนคุณลูกค้ารีบขาย 16 ท่านละ สวัสดีคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ มาเลยยังเอ่ย วันนี้เริ่มต้นที่ 299 บาท เริ่มต้นที่ 299 บาท กางเกงใส่ทำงานนะคะ วันนี้มีทั้งแบบทรงหวานทรงเรียบร้อย มีทั้งขาบาน ขาตรงขากระบอก
ขาตรงขากระบอกกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ
กระบอกเล็กกระบอกใหญ่
5 ส่วน 8 ส่วน 9 ส่วนนะคะ
5 ส่วน 8 ส่วน 9 ส่วนครบตรงนี้เลย
ใช่
ราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาท เดี๋ยวจบไลฟ์สดคุณลูกค้าสนใจตัวไหนรุ่นไหน เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ร้านโจโจ้ไว้ให้ รวมไปถึง
ค่ะ
add ไลน์ ID ทักมาคุยกันได้ เริ่มต้นที่ 299 แล้วบอกเลยว่ากางเกงร้านโจโจ้นะ
สวยมาก
ไม่มีตกเทรนด์ไม่มีตกรุ่น
ใช่
ใครไม่มีตกเทรนด์ตกรุ่นแน่นอนนะคะ สวยมากว่างี้อ่ะสวัสดีคุณสิริพิชชานะคะอ่ะมาดูกางเกงตัวแรกตัวนี้เลย พี่มีสีอะไรบ้างทรงนี้ เป็นประมาณว่าอันนี้เป็นทรงขาบาน ขาบานเอวอะไรคะพี่
เต้าสูงทรงสูงนะคะตัวนี้
อ๋อ เป็นทรงสูงขาบานทรงสูง อันนี้แต่ง
ตอนนี้จะเหลือสีชมพูกับสีดำนะคะ
อ๋อ มีชมพูกับสีดำอันนี้ใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้
ใช่
คือเก๋ตรงเอวแต่งโบให้สว่ยๆ
ใช ค่ะ
ตัวนี้มีชมพูกับดำราคาอยู่ที่
ถ้าเป็นตัวนี้รุ่นนี้499นะคะ
รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 499 บาท 499 บาทอ่ะไปต่อค่ะ มารุ่นถัดไป รุ่นไหนอีกรุ่นนี้นะพี่มา
อันนี้เป็นทรงกระบอก
รุ่นนี้จะเป็นทรงกระบอกนะคะคุณลูกค้าคะ
กระบอกเล็กนะคะ
กระบอกเล็กนี่เหมือนบานนิดๆเนาะพี่เนาะ
กระบอกเล็กนะ เป็นกระบอกเล็กค่ะ
กระบอกเล็กนะคะเอวสูงเหมือนกันอันนี้เป็นสีประมาณว่า
ใช่เป็นทรงสูง
เปลือกมังคุดหรือเปล่า
มันจะออกอมม่วงๆนะ
อมม่วงนิดๆอมม่วงนิดๆนี่
มันจะมี 1 2 3 4 5 6 7 สี
มี7 สีรุ่นนี้เดี๋ยวเราโชว์ทีละสีไหมพี่อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
รุ่นนี้มี 7 สีนะคะ รุ่นนี้อยู่ที่499ค่ะ
รุ่นนี้ก็499เดี๋ยวโชว์สีอื่นบ้างอ่ะเดี๋ยวโชว์สีอื่นบ้างอันนี้เป็นทรงกระบอกเล็กมาหยิบมาเลยพี่499มีสีอะไรบ้างมา
มันจะมีสีเลือดนกสีแดง
นี่ กระบอกเล็กนี่อันนี้เป็นแดงเลือดนกเนาะพี่แดงเลือดนกแล้วก็สีออกเป็นแบบเขียวเขียวขี้ม้า
เขียวขี้ม้า ใช่
อันนี้เป็นสีแบบ
ผ้า ออกเทา
ออก เทาๆ <laughs> สีเทาๆ499 บาทแล้วก็สีดำใส่ทำงานได้กระบอกเล็ก499 บาท
สีครีม
รวมไปถึงสีครีมหวานๆแบบนี้ก็499 บาทสีขาวก็มาจ้ะนี่499นี่สีน้ำตาลก็มา499 บาท นี่รุ่นนี้เป็นกระบอกเล็กอ่ะมาดูทรงถัดมาค่ะ อันนี้เป็นผ้าเดฟผ้าเดฟตัวนี้สีดำเอวสูงเป้าสูงเนาะ
รุ่นนี้มีเฉพาะสีดำอย่างเดียว
อ๋อรุ่นนี้มีสีดำอย่างเดียว
ผ้า skinny นะคะรุ่นนี้ 299
อ๋อเป็นผ้า skinny คือยืดใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
ยืด
เป็นผ้ายืดเดฟผ้ายืดตัวนี้299 บาทมีสีดำสีเดียวเป็นเอวสูงคุณลูกค้าเดฟเข้ารูปใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะคะ ไปต่อค่ะต่อมาอันนี้เป็นกี่ส่วนนะพี่สีเหลือง
อันนี้เป็น9ส่วน
อันนี้เป็นทรง9ส่วนทรง9ส่วนเอวสูงเนาะ
ซิปหน้า
อะไรนะพี่
ซิปหน้าค่ะ
ซิปหน้าเป็นทรงซิปหน้ารุ่นนี้เท่าไหร่คะ
รุ่นนี้399
399 มีกี่สีคะ
เป็นผ้าโลเชฟนี่
ผ้าโลเชฟดีไงอะพี่
ผ้าโลเชฟเนื้อมันแน่น
อ๋อเนื้อแน่น
แต่มันออกนุ่มๆยืดหยุ่นได้นิดนึง
อ๋อเนื้อแน่นยืดหยุ่นได้
มันไม่เป็นขนไม่เป็นขน
ไม่เป็นขนรับประกันเนื้อแน่นยืดหยุ่นได้ผ้าโลเชฟ399 บาท เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีกี่สีคุณลูกค้าแป๊บหนึ่ง มีไหม เดี๋ยวขออนุญาตย้ายมุมนิดนึง399รุ่นนี้โลเชฟ5ส่วนมา
มันจะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะสีให้เลือกเยอะเลย
อ๋อนี่เดี๋ยวซูมสีนี่
สีเยอะมากเลยนะคะ
หมดแล้วนะพี่ตรงนี้ ไปดูตรงไหนอีก
มันมีให้เลือกเยอะอ่ะ
มันมีให้เลือกเยอะ
อธิบายไม่ถูก
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบอื่นบ้างอ่ะนี่ ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้เป็นผ้ายีนรุ่นนี้399เป็นยีนค่ะ
อันนี้เป็นผ้ายีนนะคุณลูกค้า
ผ้าขาด้นยีนนะคะเป็น free size smock หลังนะคะ
อ๋อ free size smock หลัง
ใช่ค่ะ
399 บาทเป็นผ้ายีน
399 นะคะ
แล้วก็อันนี้ดีกว่า
อันนี้ก็เป็น8ส่วน
อันนี้เป็นกางเกง8ส่วนผ้าประมาณว่า
ผ้าโรเชตนะคะ ตัวนี้8 ส่วน
เหมือนกันผ้าโลเชส8ส่วน
ใช่ค่ะ
399 บาทนะคะ
มีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะรุ่นนี้
สีไม่จำกัดเนาะ
ใช่
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวไปโชว์อันนี้สวยมากเลยเป็นเขาเรียกว่าลายแบบ ลายตรงเนาะทรงขาบานอ๋อลายริ้วลายริ้วนี่ทรงขาบานเนาะมีกระดุมกระเป๋าสองข้างซิปอยู่ตรงไหนคะพี่
ลายริ้ว ใช่ค่ะ ซิปหน้าค่ะ
ซิปหน้านะคะรุ่นนี้สวยจริงๆนี่ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่
499
499 บาทคุณลูกค้ามีสีขาว
มีสีขาวสีดำสีเทา
มีริ้วขาวริ้วเทาริ้วดำเนาะ
ขาว ใช่
3สี499 บาทนี่ก็สวยเนาะขาบานสวยสวยสวย
สวยอันนี้ก็สวยนะคุณ
มา ขอโชว์อีกอ่ะอันนี้ก็เป็นขาบานเหมือนกันนี่สีส้มอิฐ
ขาบานยาวสีส้มอิฐ
สีส้มอิดตัวที่โชว์ตัวนี้ก็ 499
ใช่ค่ะ มีเขียวขี้ม้า มีเหลือง มีขาว มีครีม มีดำ
สีแบบโทนครบมากนะคะ นี่ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ย้ำว่าราคาประมาณนี้แหละไม่เกินนี้อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งนี่ขาบานผิวนะคะ แต่งเข็มขัดให้ 499 บาทตัวนี้นะจ๊ะ 499 บาทที่ร้านโจโจ้นะคุณลูกค้า ก็
สำหรับทำงานก็มีนะ
เป็น
เอาใจ
อะไรนะ
ไปทำงานนะคะ
อ่ะมาขอโชว์กางเกงใส่ทำงานหน่อยมา
เอาใจไปทำงานนะ ยังขายาว
เยอะมากนี่
เยอะมากอ่ะ
อันนี้เป็นทรงเดฟเหรอพี่
เป็นทรงเดฟ
เดฟ
ถ้าทรงเดฟทำงานมันจะมีแบบซิปข้าง
อ๋อ
ซิปข้างซิปหน้านะคะ แบบสวม
ซิปข้างซิปหน้าแบบสวม
เป้าสูงเป้าต่ำ
เป้าสูงเป้าต่ำเลือกได้
ผ้าหนาผ้าบางมีให้เลือก
ผ้าหนาผ้าบางเลือกได้นะคะกางเกงใส่ทำงานเริ่มต้นที่
ใช่ 299 บาท
299 บาทเหมือนกัน
เทก็ขายไปเลยยัง
นี่เลือกได้มาเลือกได้ชอบแบบไหนทักมาได้เนาะ
เลือกได้ ใช่ค่ะ
ผ้าหนาผ้าบางเป้าสูงเป้าต่ำขาบานขาเดฟ ขาอะไรอีกนะ ขากระบอก มีครบที่นี่นะคะหัวเราะคนขายหัวเราะ299 บาทโชว์ไม่หมดจริงๆคุณลูกค้าเยอะจริงๆเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะทักสนใจสินค้าก็ทักไลน์
ใช่ค่ะ
ID มาอยู่ในตัวเมืองส่งฟรีไหมคะเนี่ย ในตัวเมืองส่งฟรีเลยคุณลูกค้านะคะสนใจตัวไหนยังไงเดี๋ยวคุยกับแม่ค้าต่อนะคะพี่วาวานะคะประมาณนี้ค่ะยังไงสนใจกางเกงร้านวาวาทักมาหาพวกเรานะคะที่ห้าง Taweekit Supercenter หรือคุณลูกค้าจะมาดูหน้าร้านก็ได้อยู่ตรงข้ามกับร้านแอคโคเนาะ
ค่ะ
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะวันนี้ไลฟ์สด Taweekit Supercenter รอบเย็นลาไปก่อนนะคะยังไงฝากไว้ด้วยร้านโจโจ้กางเกงสวยๆต้องมาที่นี่นะคะคุณผู้หญิง ที่ไม่อยากตกเทรนค่ะ ลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ